สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวคุณบายกระฉ่อนนะครับวันนี้กระฉ่อน ดอทคอม ก็ยังปักหลักอยู่ที่บริษัทนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเราจะทำการบรรจุ บล็อกหรือเหรียญที่ว่าปั๊มไปแล้วเกิดอาการเสียหายชำรุดนะครับเราจะทำการบรรจุไว้ในองค์พระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณทุกองค์ทุกรูปนะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันว่านี่มีอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับพี่แว่นครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างครับพี่แว่นครับ นี่นี่นี่คือ
อันนี้คือเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษกนะครับเสกเหรียญนะครับ
อืมครับผม
ที่วัดบางแวกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ
อันนี้ก็คืออะไรครับ
อันนี้เป็นยอดเทียนชัยครับ
ยอดเทียนชัย
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นบล็อกที่สร้างพระผงครับ
อืมซึ่งบล็อกของเรานั้นผ่านการทำลายมาแล้วในวันที่มหาเทวาภิเษกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อืมนี่ก็คือบล็อกต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ
อันนี้คือโค้ดต่างๆครับที่ตอกบนเหรียญต่างๆที่เนื้อต่างๆที่เราสร้างนะครับ
ที่ อืมและนี่ก็คือ
อันนั้นอ่าเป็นตัวตัดครับ
บล็อก ตัวตัดนะครับ
ตัวตัดเหรียญนะครับ อันนี้ตัวตัดหน้ากากครับ
นี่ก็ อ๋อนี่ตัวตัดนะอันนี้ก็เทียนชัยนะครับ
ครับอันนี้เทียนชัยครับ
และที่อยู่ในถ้วยอันนี้นี่ก็คือเทียนอะไรครับ
อันนี้เป็นเทียนในพิธีครับ
เทียนในพิธีนะครับ
ครับครับ
นี่
อันนี้ก็เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นต่างๆของวัดทั้งหลายนะครับ แล้วก็เอามาใส่รวมด้วย อย่างเช่นองค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณ
ครับ
ศูนย์หกนะครับ
ศูนย์หกเลยเหรอครับ
ครับครับ
โอ้โหนี่ต้องบรรจุด้วยเลยนะ
ครับ
นี่แหละครับเนี่ย
อันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเศษตะกั่วนำเลิกนะครับ
อืมซึ่งของทุกอย่างนี่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะครับ
ทั้งหมดบนโต๊ะนี้เนี่ยได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มาแล้วทั้งนั้นครับ
นี่ก็คือเหรียญที่เราปั๊มแล้วเกิดการชำรุด
ครับ แล้วก็ชำรุดครับคัดออกครับ
อืม นี่มีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วโอ้เยอะเลยนะครับนี่
ครับ
โอ้นี่นี่เป็นเศษเศษทองนะนี่นะ
ครับ
โอ้โหนี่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 เยอะแยะเลย นี่เนื้อตะกั่วนะครับ ซึ่งทุกอย่างบนโต๊ะนี้เราจะแบ่งบรรจุใต้ฐานขององค์พระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุกพระองค์
ใช่ครับ ทุกพระองค์ครับ
ที่เราต้องบรรจุนั้นก็เพื่อความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
และก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกองค์พระรูป
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหนี่คือเราไม่ทิ้งเลยนะครับ
ครับ
โอ้บล็อกนี้ก็ผ่านการทำลายมาแล้วนะครับท่านผู้ชมในวันที่มีพิธีมหาเทวาภิเษกที่วัดบางแวก
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับซึ่งนะครับท่านผู้ชมครับงานในพิธีย้ำอีกทีนึงนะครับเราจะเกิดขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะมีพิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่วัดอรุณนะครับเวลา สิบสามจุดหนึ่งเก้า นนะครับผมหลังจากเสร็จพิธีเบิกเนตรบริษัทกะฉ่อนดอทคอมก็จะทำพิธีนะครับอัญเชิญแห่องค์พระรูปทั้งเก้าพระองค์นะครับมาประดิษฐานที่ศาลหน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านว่างหรือไม่ติดภารกิจใดๆกราบเรียนเชิญนะครับมาร่วมงานบุญงานมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งวันนั้นเรามีการแจกเสื้อ
ครับ
และก็เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณด้วย
ครับ
ช้าหมดนะครับซึ่งได้ข่าวว่าในห้างวิทย์ว่าอรุณและเฮียโตว่าอรุณบอกว่าในวาระที่สามวันที่สี่กรกฎาคมนี้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณที่จะแจกนั้น หมดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับและก็ติดตามการแจกวาระที่สี่ถึงจะไม่มีเหรียญแต่เรามีของที่ไม่ แพ้เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งดีๆที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมได้รังสรรค์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับและติดตามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการสร้างพิธีมหาเทวาภิเษกแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมวลสารต่างๆนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอมนะครับถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอมและ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอท คอม ตรงนี้เราจะรวมคลิปเด็ดๆทั่วโลกเอาไว้ให้กับท่านผู้ชมโดยเฉพาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ